พื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน การทำงานร่วมกันในสังคม เราต้องมีความรัก ความสามัคคี ความซื่อสัตย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานร่วมกับผู้อื่นก็คือความจริงใจ ถ้าเรามีความจริงใจให้กับเพื่อน ให้กับผู้บริหาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำออกมามันก็จะออกมาได้ดี สิ่งที่ครูนุอยากฝากไว้ก็คือ อยากให้น้องๆมีความรักและมีความจริงใจ มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน เพื่อบ้านหมี่วิทยาของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภาคหน้าค่ะ